สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนทุกท่านด้วยนะก็แน่นอนว่าคลิปเนี้ย ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับสงครามชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะ ก็วันเนี้ยมันต่อมาจากเมื่อวานใช่ไหมก็คือไอรีนเอ้ยไม่ใช่เอ๊ะเมื่อวานเป็นลาเชลวันนี้เป็นเดลโลนนะซึ่งการตีเดลโลนเนี่ยมันจะมีจุดสำคัญอยู่ไม่กี่จุดนะก็คืออย่างแรกคือคุณต้องมีไอหลวงลีเนี่ยตัวหนึ่ง แล้วก็ต้องมีไอนี่อีกตัวหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเดลโลนเนี่ยจะใบ้โดนเราทั้ง5ตัวเลยไอเนี้ยใส่เพื่อกันใบ้เฉยๆผมก็เลยยัดเป็น damage ให้มันไปได้นิดนึงก็เท่าที่ได้นะใส่ของห่วยๆให้มันไปไม่คิดมาก ส่วนอีกตัวนึงก็คือตัวนี้หลวงลีเดี๋ยวเดลโลนมาใช้ไอ้กระโดดจิ้มอ่ะทุกคนเคยเห็นกันอยู่แล้วใช่ปะ ไปหลักก็คือหลวงลีเนี่ยต้องใช้ skill เนี้ยที่อัพตันแล้วด้วยนะ มาเพื่อที่จะกัน skill นั้นของเดลโลน ถ้าเกิดอัพไม่ตันเนี่ย cooldown มันจะวนกันแบบไม่ทันโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอัพตันเท่านั้นโอเคซึ่งปราสาทเนี่ยเป็นปราสาทที่ผมทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะเพราะว่า พอพูดว่ามันคือทีมแบบ ค่อนข้างจะสายฟรีอย่างนี้ใช่ไหมผมไม่มีตัวอย่างไม่ใช่ไม่มีสิผมอะมีพวกพีดำหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ไอทากะ แต่ว่า ผมไม่อยากจะใช้เผื่อว่าในส่วนของชื่ออะไรเซิร์ฟเวอร์ global ที่กำลังจะเปิดเนี่ยมันในนี่นะมันแบบไม่แจกมาให้เหมือนกับเซิร์ฟนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะไม่ใช้นะแต่พอไม่ใช้ก็เลยแบบ damage นี่ออกมาแบบว่าได้แค่ประมาณแบบ300,000นะก็คือหมดแล้ว ได้แค่นั้นจริงๆเป็นอะไรที่ถือว่าทำได้น้อยจัดอ่ะก็คือเนี่ยพอเข้ามาใช่ป่ะทุกคนเราจะมีใส่ skill ฟรีได้1 skill แล้วหลังจากนั้นเราต้องจำเป็นต้องใส่ skill ของหลวงลีเลยเพื่อที่ให้หลวงลีเนี่ยพอการโจมตีมายัดใส่มันนะเนี่ยท่าในของเดลโลนเนี่ยคือจิ้มโดนใครคนนั้นตายนะผมจะบอกให้คือโคตรแรง เพราะฉะนั้นก็คือยังไงก็ต้องเอาหลวงลีเนี่ยกันเอาไว้นะโอเคไอ้นี่ก็เห็นไหมมี damage ให้เราได้นิดนึง โดยความที่ของกากจัดนะ ทำใจ โอเค ตีมันอีก2ปอบแปะแล้วก็ตามด้วย skill นี่ได้รวมกันคือเท่าไหร่ ประมาณ 30,000 ใช่ไหม damage ถือว่าใช้ได้อยู่ skill ข้างล่างน่าจะมาพอดีนะฟันเลยซึบซึบ skill นี้ก็จะลดก่อป่าตูนะ ก็ทำให้อีก skill หนึ่งของเรามันแรงขึ้น อีก skill หนึ่งไม่มาเราก็ฮิวไปก่อน โอเค แล้วเราก็ใช้ skill ของไอ้นี่ ใช้ได้ป่าวะไม่ได้ต้องใช้ skill หลงลีก่อน ไม่งั้นจะโดนจิ้มตายโอเค ยืนยันคำเดิมว่าทุกครั้งที่มี skill กลับมาต้องกดเท่านั้น ไม่กดจะโดนจิ้มตายแล้วมันไม่ได้จิ้มตายตัวเดียวนะทุกคนเดลโลนตัวเนี้ยของบอสเนี่ยมันเป็น C แบบ C เกิน2นะมันจิ้มแล้วมัน chain จิ้มด้วยนะคือจะตาย2คนทันทีเลยซึ่งก็ไม่น่าใช่เรื่องที่ดีอะไรเว้นแต่อีกแบบนึงก็คือเอาลูดี้มาเชื่อมเลือดมั้งทุกคนก็น่าจะรอดเหมือนกันนะ ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เอาพี่ดี้มาเชื่อมเลือดก็น่าจะรอดไปเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะในความรู้สึกของผมอ่ะการเอาพี่ดีมาเชื่อมเลือดเนี่ย เพราะว่า มันก็มีโอกาสที่จะโดนสับตายอยู่ดีแบบทั้งหมดพร้อมกันเลยถ้าเกิดตัวคุณบางเกินไปนะ ก็ ประมาณนั้นประมาณนั้น อันนี้ก็ฝ่าตัวโดนรถเกาะแล้วนะก็เรียบร้อยผมก็ใส่ skill ของไอ้นี่ไป อึ๊บได้อีกนิดนึง แล้วก็หลวงพี่ลีใส่ skill เช่นเคย โอ้ย ลดไปคนละครึ่งหลอด เตะไป เนี่ย ปราสาทเดลโลนมันง่ายอย่างนี้เลยก็คือตราบใดที่คุณยังทำแบบนี้วนเป็น loop ไปเรื่อยๆได้อะก็จะไม่วันตายนะเนี่ยแล้วก็ใส่ฮิวมาใช่ไหม อันนี้ฝั่งฝ่าตูยังโดนลดพลังป้องกันอยู่นะก็ถือว่าดีเลยได้ใส่ skill แบบตอนฝ่าตูลดพลังป้องกันอยู่ จิ้มแมงหนึ่งดอกเรียบร้อย damage เกิน300,000แล้ว ตามเป้าตามเป้า ถือว่าดีอยู่ ฮึบฮึบ ก็น่าจะได้ประมาณแบบ400,000เหมือนเดิมอ่ะในความรู้สึกผมนะ โอเคแป๊บหนึ่งอันนี้กดไม่ทัน กดทันแหละแต่ว่าไม่ได้อยากให้ออก skill นั้นนะอันนี้คือมันเริ่มแรงมากแล้ว โอเคทุกคน damage ก็จบลงตรงนี้ประมาณ300,000กว่าตรงนี้แหละ เพิ่มได้มากกว่านี้นิดนึงแหละถ้าเกิดผมยื้อต่อก็คือเนี่ยกด skill ต่อใช่ไหม ผมทำตัวมาบางไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ตามเป้าอยู่ ประมาณ300,000แล้วจริงๆไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็นวาสนาใส่เป็นไอ้นี่ดีกว่านะทุกคนใส่เป็นในส่วนของเอสดีกว่าเพราะเอสมันมีเจาะเกาะกายภาพในตัวเองเลยใช่ไหมไอ้วาสนาไม่มีนะ โอเคจบประมาณนี้ประมาณ300,000กว่าๆนะก็มา เหมือนเดิม ผมเปิดให้ดูหน่อยว่าใช้ของอะไรนะไอตัวเนี้ยผมก็เปิดให้ดูไปแล้วล่ะก็เนี่ยเซตตามนี้เลยพลังโจมตีได้แค่ 2,500 เองด้วยนะ crit dam เยอะหน่อยนะก็เพราะว่ายัดเป็นเซต crit rate มาเนาะ ก็ของที่ใส่ประมาณนี้ไม่ได้ up skill เลยเลย หลวงพี่ลีเนี่ยก็แค่ C6 เฉยๆใช่ไหมแล้วก็ใส่ของแบบห่วยๆให้มันไปเพราะยังไงแค่เอามาแทงลีน่านี่ก็มีของนิดหน่อยนะยัดให้มันอยู่เพราะว่าเคยเอาไปลงแบบพวกดันเดินนะ ไอตัวนี้ก็แน่นอนว่าเซตเดียวกับใน PVP ผมเลยนะน้องวาสนา แล้วก็อันนี้เฟิงเยี่ยนเอามาใช้แทนพวกพีดำหรือว่าจะในส่วนของทากะนะ ก็ของผมเนี่ยมา C12 เลยนะ เอ๊ะ ใช่ C12 เลยแล้วก็พลังโจมตีกับ crit dam ก็มีอยู่แค่นี้นะก็ค่อนข้างน้อยไปหน่อย up skill ตันหมด แต่ว่าก็โดยรวมๆออกมาผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วทำ damage ได้ประมาณ300,000ละถ้าเกิดอยากได้เยอะกว่านี้ก็คือต้องใส่อย่างเนี่ย พวกแบบหัวกิวของผมละก็คือเนี่ยเห็นปะใส่เป็นในส่วนของทากะเพราะว่าทากะมันทำ damage แรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ คู่กับพีดำหรือว่าจะคู่กับเฟิงเยี่ยนก็ได้แรงมากเหมือนกัน ประมาณนั้นแต่ว่าผมก็จะมาโชว์เนี่ยเซตนี้แหละ อย่างที่เห็นว่าทำ damage ได้น้อยมากนะเพราะว่าของกายภาพทุกคนเขามีไอ้นี่กันใช่ไหม มีตัวแจก โอเคแต่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของปราสาทเดลโลนนะก็เปิดเซิร์ฟ global ก็ copy ทีมนี้ไปใช้ก่อนได้เลยอ่ะเพราะว่าไม่ว่าจะแจกตัวหรือไม่แจกตัวก็เอาไปใช้นะอย่าลืมเปลี่ยนวาสนาเป็น S ได้ วาสนากับ S ทำหน้าที่เดียวกันคือแค่ยืนเจาะเกาะนะโอเคเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปความรู้แบบนี้ก็กดติดตามช่องผมไว้ได้นะหรือว่าอยากดูคลิปภาคอารีนามันๆก็สามารถกดดูในย้อนหลังได้เช่นกัน โอเคแต่ว่าวันนี้คงจะไปจริงๆละใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมไว้ด้วยนะจะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ